อ่ะดูกัน วิดีโอ จอดรถได้ ด้านหน้าตรงนี้จอดได้สามคันเป็นอย่างน้อย เริ่มจากทางไหนก่อนดี เริ่มจากทางขวาก่อน ซ้ายก่อนดีกว่าโอเค เดี๋ยวเราวนไปตรงนี้ ตรงนี้เป็นบ้านผู้สูงอายุครับ ในการปลูกในบ้าน อ่าอันนี้เป็นห้อง บ้านผู้สูงอายุเนาะ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เป็นห้องนอน เป็นห้องอะไร ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ตรงนี้เป็นอะไร
เปิดประตูได้เลย
ตรงนี้ได้ไหมครับ
อันนี้ห้องน้ำเปิดได้เลยครับ
อ๋อขอบคุณนะครับ อ๋อห้องน้ำสองข้างเลย
ตรงนั้นจะเป็นครัว ข้างหลัง
อ๋อ เป็นไงนะ ขอโทษครับ ขอโทษครับ นี่เป็นห้องครัว โอเค โอเค ตรงนี้เรียบร้อย
อันนี้ข้างหลังเดินถ่ายไปหมดแล้วใช่ไหม
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ
เออเพราะไม่มันก็ได้เชื่อมต่อกัน
อ๋อครับถ่ายแล้วตรงนี้
อันนี้อีกห้องหนึ่งครับห้องนอน
อ๋อห้องนอน ขอโทษไปครับ ตรงนี้ประตูเปิดได้ ห้องน้ำ โอเคตรงนี้ขออนุญาตเปิดนะครับ เปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ ตรงนี้เป็นประตูข้างหลังใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอา
อ๋อโอเค
ไปตรงข้างสระ
อ๋อก่อน ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ กับอ่างเลี้ยงปลา
เอาถ้วยไหม
ครับครับใช่ครับ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ ที่เป็น มีแอร์ด้วย นี่ครับ ตรงนี้จะ เป็นที่ด้านข้างต้อง มีแท้งน้ำปั๊มน้ำตรงนี้ มีการปลูกอ๋อมีเครื่องระบายน้ำใช่เขาเรียกตัวกรองปะ เป็นตัวดู มีเป็นน้ำปึ๊บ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  ตรงนี้มีคนอยู่แต่ไม่รู้นะใคร เนี่ยเห็นไหม อ๋อถ่ายวิดีโอครับ ถ่ายวิดีโอนะครับ อันนี้เป็นโซนผู้สูงอายุ ผมให้พื้นที่ส่วนตัวก่อนละกัน อันนี้เข้าด้านข้าง นี้เป็นโซนซักผ้า ที่เก็บของ ตรงนี้เป็นด้านหลังของตึก ตรงนี้มีน้องหมาห้องน้องหมามีแอร์ด้วย มีหมาเข้ามาอุ้ยสวัสดีครับ อุ้ยดูน้องหมา น่ารักจังเลย ตรงนี้เป็นประตูเปิดได้สามารถเอารถจอดเข้าข้างในได้อีก พื้นที่ตรงนี้น่าจะจอดรถได้อีกประมาณสัก อย่างน้อยก็สามคัน ตรงนี้เป็นที่ปลูกต้นไม้ สวนหย่อมคร่าวๆ อนุญาตนะครับ โอเคด้านหน้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะตามไปที่ตรงนี้ต่อ ตรงนี้ เข้ามาก็จะเจอกับ ห้องรับแขก อันนี้จะมีประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวไปห้องต่อไปกัน อันนี้เป็นห้องน้ำ อือฮึ ครับตรงนี้เสร็จแล้วครับ อ่ะตรงนี้เป็นห้อง เป็นห้องทานอาหารด้านล่าง
ไอ้ล็อกเก็ต
มีโคมระย้าเป็นห้องครัวด้วยมินิ ตรงนี้ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นทะลุ มีประตูเปิดได้ ไปด้านหลัง นี่เป็นประตูทะลุได้ใช่ไหมครับ ส่วนอันนี้ เป็นห้องครัว ตู้เย็น ประมาณนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวชั้นล่างจบจบตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ ครับ ไปต่อกันที่ชั้นสอง โอ้สะอาดมาก อ่าชั้นนี้ก่อน
เข้าห้องนั่งเล่นก่อนก็ได้ครับ
ครับโอเคตรงนี้เนาะ ได้ห้องนั่งเล่น ตรงนี้ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นยังไงบ้าง ออกมาไป ห้องน้ำ โอเคห้องนี้ ห้องนี้สามารถทะลุไปที่ ฝั่งนู้นได้ไหม อ๋อนี่ไงเปิดได้ ขออนุญาตนะครับ ตรงนี้ก็ได้ อ่าโอเคแต่เราจะไปเข้าตรงนู้นดีกว่า
ออกไปถ่ายได้นะครับ
อ๋อเดี๋ยวออกทางนู้นก็ได้ครับตรงนี้ออกเขาดูคร่าว
อ๋อนี่เหรอเพราะมีรองเท้าอยู่นี่
ๆอ๋อโอเคนะ
ใช่เพราะวันนั้นจะไม่มีรองเท้าแค่ใส่
อ๋อได้ได้ได้ โอเค อ่าตรงนี้อุ้ยมีสองชั้น โอเค ตรงนี้มีสระว่ายน้ำที่ชั้นสอง ตรงนี้มี เอ่อตะแกรงกันนก เรียบร้อย ให้ดูรอบๆกัน นี่มีที่โดดแล้วโทษนะครับ ปึ๊บปั๊บ สระ ปึ๊บ จริงๆตรงนี้เข้าได้นะ โอเค ตรงนี้เรียบร้อย ห้องไหม ปึ๊บ ลุย อันนี้เป็นห้องห้องนอนเบดรูม ติดกับสระว่ายน้ำ มีทีวีด้วย ต่อไปห้องน้ำกลาง โอ้ครบมาก ครับมีอ่าง อุ๊ย เปิดเองด้วย นี่นะครับ โอเคห้องน้ำจบ ไปที่ นี่ ตู้เสื้อผ้า โอเค ตรงนี้นะครับ อ่าโอ้ โอเคเดี๋ยวไปต่อที่ชั้นสามกัน ไปข้างบนกัน โอเค ตรงนี้เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนก็ได้ ขออนุญาตนะครับ ข้างนอกนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นที่สำหรับแคมปิ้งได้ อืม ตรงนี้ มีประตูเข้ากันด้วย โอเค อ่ะ เริ่มจากตรงนี้ ตรงนี้ไปที่ระเบียงได้ เริ่มห้องแรก โอ้ มีแอร์ทุกห้องเลย ไปดูห้องน้ำกัน โอเค ห้องที่สอง ประตูเป็นแบบ smart lock นะครับ อ่าขออนุญาตนะครับ โอเคห้อง แล้วก็ขออนุญาตห้องน้ำครับ อืม โอเค ออกจากห้องได้ ครับนะอ่ะฟังเลย อันนี้เป็นห้องพัก มีแอร์ ขออนุญาตนะครับ